แฟนคลับแตกตื่น ซุปตาร์เกาหลีดังเช็คอินกรุงเทพนั่งเรือเจ้าพระยาสุดชิล landing ถึงประเทศไทยแล้วเรียบร้อยสำหรับศิลปินหนุ่มหล่อ เจย์ บี GOT เซเว่น โดยมีรายงานว่าหนุ่ม เจ บี ได้เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของคามิเนียในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ณ ลานอีเดนโซน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ล่าสุดหนุ่ม เจ บี ก็ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โพสต์ภาพขณะที่นั่งเรือชิลๆชมพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นที่แม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมแคปชั่นระบุว่าเจ้าพระยาริเวอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคม หนุ่ม เจ บี ก็เพิ่งบินลัดฟ้ามาหาเหล่าอากาเซ่ไทยแลนด์ ในงานคอนเสิร์ต World Tour สองพันยี่สิบสอง World Tour เจ บี Tap in Bangkok เรียกได้ว่ามาเมืองไทยบ่อยๆ อย่างกับเป็นบ้านหลังที่สองเลยนะ บอกเลยค่ะว่าสุดยอดจริงๆ จบกันไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ